สวัสดีนะครับ โอ้ ไม่ได้มานานเลย สมคิดนาโลม
แกไม่ได้มานานเลยแกมาทุกวัน <laughs> โกหกกันเห็นเลย้อ่ะ
<laughs> อันนี เอาอันนี้ให้ไม่กึ่งเกลียวหน่อย ผมก็ยังไม่เป็นนะกึ่งเกลียวนะครับ
มันกึ่งเลยไปอีกได้ไหมเลื่อนได้แค่นี้อ่ะ
เอาแค่นั้นแหละ เอาสี่หุน
ของเดิมเป็นไรอ่ะ
มันเป็นเกลียวมิลหาซื้อน็อตยาก แล้วแป๊บเดียวมันก็เสียแล้วอ่ะเออ
อ๋อ
มันขันไปขันมาขันออกขันเข้าตลอดมันอันนั้นเลยไง
เดี๋ยวสิบสอง
เกียวสิบสองไหนนะเขาเข้าเกียร์เกียวตรงไหนวะ
โอ้โหมันคนละเครื่องกันดูไม่ได้แล้ว
โอ้มันคนละอย่างกันวะเออวะโอ้ยนั้นเยอะหมดตัวไปหมด X Y Z
อืม กดกด
อะไรหกล่องหนึ่งล่องเจ็ดโอ้ปวดหัว
อันนี้สิบสี่มิลเนี่ยกึ่งมาพอดียังเนี่ย
สิบสี่มิลยังไม่ต้องเอาสิบสองมิลวะสี่หุน
เออประมาณนั้น
สี่หุนมันต้องสิบสองมิล
สิบสี่
อืม
ลองก่อนนะ
อ่า
ต้องใช้เครื่องแล้วระดับระดับหน่อย อ้าวไม่ติดเลย
อันนี้ถูกกว่านะ อันนี้ซื้อมาแค่แสนกว่าบาท
เออ
แล้วมันโบกกันนั้นวะ มันแกว่งกันนั้นนะ
เอาแกงโบกมา
เออ เฮ้ยตั้งใหม่ดิ
ไม่ได้นะ
อันนี้เกียว เกียวนิ้วเนาะ
เดี๋ยว บอกก่อนดิ
ฮะ
บอกก่อน
โอ้บอกก่อนว่ามันไม่เออเพราะว่ารู
เออ
center มันก็ยังตรงอยู่
แสดงว่าแกกึ่งโบกแล้วเหรอเนี่ย
เออกึ่งโบกมาเนี่ย
อืม โอ้แบบลองลง
ไง
มือใส่เกียร์ มือใส่เกียร์
แข็งมาก
เหมือนต้องแข็งเลย
แสดงว่ามีดใบมีดปลอมอ่ะ
ออกก็มีดเดียวกันนะแกก็เอามีดที่ใช้อ่ะ
<laughs> ตัวนี้มันหกฟุตเนาะ
เออ
ตัวมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ก็ตัวมันก็จะแทบจะพอๆกันกับอันนู้นเลยอ่ะ
อืมมันใหญ่วะ
โอเค แหมเปิดเครื่องแล้วที่โคตรเสียวเลยอ่ะ อืมตกแต่งหัวมันหน่อยอ่ะ
อ่ามันต้องลบผมก่อน
เออ
แล้วก็แหวกร่องนี้หน่อยนึง
อ๋อ
พอเรากลึงมามันจะได้ ไม่เลย
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมว่าเขาจะทอดเพลาไว้หน่อยนึง
เออ เออเออ อ๋อ มิน่าล่ะเห็นเกลียวเดิมมามันก็อันนั้นเนาะมันก็มีร่องอยู่
ยกหัวเครื่องมันดัง
อืมโอ้รำคาญหนึ่งว่ะบอกให้ขายตั้งนานแล้วไม่ขาย โอเค
อ่ะ
คือ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน
ฮะ เออยัง
นะ
<laughs> จบแล้วพวกหัวเสียใหญ่เลยอ่ะ
ยัง เดี๋ยวอันนี้มันจะมีนี่ดู
เอา อ่า
อ่านี่นะเกลียวสิบสองนี่มีนิ้ว
เยอะแยะไปหมดแล้ววะ
นี่ A W D หก
เออ
V
เออ
A W
อ๋อ
นี่
อ่า
D D นี่นะ
อืมอืมอืม
หก
อืม
แล้วก็ V เนี่ย
อืมอ๋อคือสายตามล็อกมัน
อ่าแค่นั้นแหละง่ายไหมดูเนี่ย
อ๋ออ่า ปรับรอบไปที่หกร้อยสามสิบ
อย่าอย่าปรับเร็วมากเดี๋ยวไม่ทัน วิธีอ่านี่จิ๊ก
ไปเท่าไหร่ร้อยสามสิบอ่ะ
อ่านี่จิ๊กไว้ก่อน
จิกไปก่อนนิดนึง
จิ๊กจิ๊กปุ๊บนะไอเนี่ยมันตั้งตรงนี้ได้
อืม
เอาให้สูตรมันตรง แล้วก็ล็อกไว้
อืม
มันจะง่าย
อืม
อ่ะ
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ไม่ต้องไปดู
มันต้องไปดูอ่ะ
เออ เมื่อกี้ศูนย์ใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองสักนี่แค่นี้ก่อน นี่ยกนี่ออก เดี๋ยว มานี่มานี่
เออ มองไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวหลบไม่ทัน
โอเค
หลักวิชาเราใหญ่เลยดูนี่แหละ
แล้วคว้านหนักกำลังจะอันนี้อ่ะ
เออ
จะไปตัดราคาสมคิด
ทำไมเกียวมันห่างเลยวะ เกียวสิบสองเนาะ
เออนี่มัน
แน่ใจนะ
ไม่รู้ดิก็วัดได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อ
ผมยกออกแล้วก็ย้อนหลัง แกไปทำอะไรของแก
เออเมื่อกี้นี่ไปใส่เกียร์กลับ
อ่า
เมื่อกี้นี่ไม่ได้ยกขึ้นไปใส่เกียร์ฟีดถอยหลังเออยังว่าอยู่มันไม่ลงรอยมัน
นี่อ่าเนี่ย มันต้องมีค่าครูด้วยรู้เปล่า
โอ้โหก็ยังว่าอยู่ทำไมไม่ลงรอยเดิมวะ โอเคคันนี้ได้แล้ว อืม เออ
แหมจะให้เราไปกลึงเครื่องแกด้วยว่ากันนะ
<laughs> อ่ะมันก็ได้เหมือนกัน
เนี่ย
อืมแล้วก็ยกขึ้นแล้วมันก็จะถอยมาเอง
เออ
เออ
คือห้ามบดพอสุดปุ๊บห้ามถอยเลยเพราะว่าเดี๋ยวมีดแตก
เออ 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 ใช่อืม
เพราะว่าเชือกท่วงกลึงเราจะมีช่องว่างไง
อืม
เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
ไม่รู้อะมันจะโม้เพลินอะ
เราลืมเอาเดี๋ยวลองก่อนดิ
อืม โอเคแบบนี้น่าน่าจะ พอได้อยู่
มัน เพิ่มหลอดไปหน่อยดีกว่า
ช้าเกินนะ
อืม
เออ มันลงในทีเยอะปะ
อืม
ทีละกี่มิล
เดี๋ยวไปไป
เดี๋ยวลืมว่ะ
นี่ลง ศูนย์เอ่อศูนย์จุดสอง
ทีละ ศูนย์จุดสองมิล
ศูนย์จุดสองห้า ใช่ป่าวะ อันนี้มันมันครึ่งมิลเนี่ยช่องนึงอ่ะ
อ่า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 ช่องนึงมันครึ่งมิล
อ่าเนี่ยครึ่งอ่ะ
ครึ่งของครึ่งมิลอ๋อศูนย์จุดสองห้าอันนี้ไปอัดทีละมิล
อ่า
<laughs> เอ้ยยังว่าอยู่ <laughs> อัดมันโหดเกินเนอะ
เออ
อ๋อ เกือบได้แล้ว
หนึ่งจุดห้า
เฮ้ย
หนึ่งจุดห้า
อืม
ต้องซ้ำบ่อยๆหน่อย
อืมอืมอ๋อซ้ำอีก
ดูเดิม เออ
เกือบเป็นเกลียวละ
หนึ่งจุดห้า เอาให้ถี่ขึ้นอีก
อืม ลงรอยเดิมเป๊ะป่ะ
ไม่เลย
ฮะ คนละเกลียวเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เกลียวเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
แล้วทำไมไม่เข้าอ่ะ
ออกไปอีกกว่าจะมันเข้าอ่ะ
เออ ไหนวะ เฮ้ยเกือบได้แล้ววะ
เอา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 คนฝืดด้วยไง
เอาฝืดๆหน่อยนี่แหละ
เอาลองดูได้ไหมไง
มันได้ไหมล่ะ มันหมุนเข้าไหมล่ะ
หรือจะหรือจะเอา
เอาจังหน่อย
ฮะ
จังหน่อย
เอาไหม
ได้แล้วโอเค
เอาอันนี้
ไม่ต้องดูแล้ว
อ่า
โอเค
มันฝีมือการกลึงมันเหมือนแบบนี้ไหมเนาะ
เออแม
<laughs> เมื่อกี้หลับตาเมื่อกี้กลึงมือเดียวเนี่ย
่ <laughs> ของแบบนี้มันมันก็ต้องเรียนรู้นะท่านผู้ชม
เออ อืม
ของมันมีแบบครูเอาง่ายเออจานประมาณนั้น
เออ ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่นะ
เปลี่ยนเครื่องไหมแหม
เปลี่ยนเครื่องใหม่
อันนี้กึ่งเกลียวก็น่าจะได้แล้วแหละ
น่าจะได้เออโอ้
<laughs> ได้แล้วตอนนี้เหลือ
ย ยังต้องเสียอีกกล่องเรื่องเม็ด
เหลือเหลือคว้านอ่าง
หัวหน้าเนี่ยอาจารย์อาจารย์ทุกสอน
คว้านอ่าง <laughs> ทีเดียวได้แน่นอน <laughs>
เหมือนมืออาชีพเลยอ่ะ
เออวะเรากึ่งได้ไงวะอันนี้เกียร์สิบสองเนาะ
เออเกียร์สิบสอง
อืมโอเค
ใครอ่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไม่รู้เนี่ย